เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยายธรสิย่างลงอัน มาวัดข้าว ข้าวยืดพม่า ว่าสูงส่ำใด อันนี้ยายธรวัดหม่องต่ำๆเขาเด้อค่ะพี่น้อง วัดหม่องต่ำๆเขา แต่จริงๆแล้วเขาก็สิบ่ได้สูงขนาดนี้ดอก อันนี้หม่องมันงาม ยายธรเลยมายืนวัดให้สู่พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่เนาะ เพียงตีนนมพอดี แต่ว่าคันหม่องบ่งามก็พี่น้องก็สิเลาะแอวนี่เฮานี่ล่ะ เขาเป็นข้าวต้นบ่สูงดอก เป็นข้าวยืดพม่า เป็นข้าวแปลก เม็ดน้อยๆ สามารถหุงแล้วยืดออกได้3 ถึง 4 เท่าแหมพี่น้อง เป็นตาอ่อนซ้อนค่ะ เห็นบ่นี่นะ มีบ่หลายเด้อ มีสองไฮ่นี่หนึ่งพี่น้อง มีสองไฮ่ ตอนนี้เหลืองเออแล้วนี่ เหลือแต่จะเกาะถ้าเกี่ยวเท่านั้นหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้อากาศเปิดก่อนเด้อ เบิ่งขี้ฝ้าเทิงหัวนี่เพิ่นเอเล่อยู่พี่น้องค่ะ ข้าวยืดพม่าเด้อนี่เด้อ ยายธรก็เฮ็ดมาหลายปีแล้ว ตอนนี้เข้าปีที่ 3 แล้วค่ะ ที่ยายธรทำข้าวยืดพม่า ถิ่มแนวบ่ได้ คันสิถิ่มก็เสียดายแหมพี่น้อง เพราะมันเป็นพันธุ์ข้าวหายากอยู่ นี่นะ ผู้ใดยังบ่ทันเคยกินเคยซิม หรือว่าเคยได้ยินชื่อ บ่เชื่อว่าข้าวเม็ดน้อยๆนี่สามารถยืดได้บ่นี่ ก็ติดตามในช่องยายธรนี่แหละเด้อค่ะเด้อ นี่ว่าเป็นจั่งใดเห็นบ่ โอ้ งามขนาดตอนละพี่น้อง เห็น เบิ่ง เบิ่งสู่เจ้าเบิ่งเนี่ยค่ะ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งเนี่ย ข้าวยืดพม่า ฮวงนี่นะ ปึ๊ดเลยเด้พี่น้องค่ะ เขาจะเป็นต้นบ่ค่อยสูงดอก เห็นบ่ แดงรวงทองเลยพี่น้อง ว่าเป็นแดง ทุ่งรวงทองนี่แก่จัด แต่ว่าอากาศสภาพบ่ค่อยเป็นใจปานใด ก็เลยยังบ่ทันได้เกี่ยวค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งดูขี้ฟ้าท้องฟ้าเลยแหม แต่ว่าก็บ่หลายดอกว่า เกี่ยวปุ๊บห่อปั๊บก็ยังได้อยู่ดอกส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก่อน คนงานยังไม่พร้อมเลย เบิ่งหัน เบิ่งหัน เบิ่งหม่องงามแล้วเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งหม่องบ่งามบาดนี้ว่าสูงส่ำใด อันนี้ยืนเทิงแท้ เดี๋ยวยายธรสิลงเข้าไปยืนเปรียบเทียบให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่แม่ หม่องบ่งามเขาก็สิเพียงแอวนี่ค่ะพี่น้อง ซ้ำๆแอวเฮานี่ล่ะ ได้ก้มแน่ <laughs> ถ้าเกี่ยวก็ได้เกาะ ได้ก้มหน่อยนึง แต่ว่าหม่องงามเขากับพี่เนาะ หม่องงามหม่องขี้ร้ายคือว่าล่ะ นายายธรมันเป็นนาแข้งไหมพี่น้อง มันไม่ได้นาเสมอ ก็เลยเฮ็ดไฮ่น้อยๆ เอาเจาะแอะแจะไว้จังซี่นะคะพี่น้องนี่นะ เอายืดพม่า สุกเหลืองเต็มที่แล้วค่ะ
มื้อต่อมาท้องฟ้าเปิดค่ะพี่น้อง ก็เลยเต้าลูกเต้าหลานมาเกี่ยวข้าวค่ะพี่น้อง มันแก่เต็มที่แล้วแหมพวกเนี้ย ข้าวยืดพม่า มีบ่หลาย คันผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเด้อพี่น้อง 2-3 มื้อนี่ก็สิพร้อมส่งแล้วค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ มีไม่เยอะ เฮ็ดไว้พอได้ว่าอนุรักษ์พันธุ์ข้าวแปลกไว้จังซี่นะ แต่มันก็แซ่บเด้พี่น้อง หุงออกมาแล้วก็มันยืด หุงหน่อยๆ ได้หลายหั้นนะ เป็นอารมณ์ที่แบบว่าต้องหาหรือว่าต้องกินน่ะนะพี่น้อง ต้องหากินเบิ่งเด้อ ข้าวยืดๆ นี่ได้ยินแต่ยายธรว่านี่นะ มียายธรก็สิขายแต่พันธุ์ข้าวเด้อ ไม่ได้ขายข้าวสารเด้อพี่น้อง บอกไว้ก่อน ให้พี่น้องเอา สำหรับผู้ใดที่มักอนุรักษ์พันธุ์ข้าวเอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง ข้าวพันธุ์นั้นพันธุ์นี้จังซี่นะ ข้าวยืดพม่าก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ควรลองปลูก และอันนี้นะคะพี่น้อง เกี่ยวแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ